สวัสดียามมื้อเช้าจ้า มื้อนี้ก็บ่ทันได้ไปแล่นรถนะคะ
เมียคนตาย นะ
นี่เด้แลนอยู่นี่
วิ่งซื้ออะไร
นี่เด้แลนอยู่นี่เด้
เราดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข่าวมาแบบ
รถปะนี่ฮะ
มันซิ่งหลายพี่น้อง
คุณลองคิดดูถ้าสมมุติว่าคุณมีเมีย
มันซิ่งแฮงขับจั่งใดขับจนแหนบหักสองโตเคยมีบ่เคยมีบ่พี่น้องเม้นมาแหน่หักพร้อมกันสองโตดังปึ๊กพุ่นหนึ่งตกใจเบิด
มีแต่หักทีละตัวปั้งปั้งแต่ว่า
อันนี้หยังปัง
หักพร้อมกันนี่ น้อย
ให้ตีเล็กไปเบิ่ง
น้อยที่สิมี
อะไรนะคะแหนบเขาเอิ้นแหนบหยังแหนบก้านธนูรึกะอิหยังนี่ล่ะมันอยู่แหนบเสริมนะคะแหนบหลังสองโตเลยหักพร้อมกันแบบวุ่นงงแรงนะคะทุกคน อันนี้เราก็อยู่อู่ช่างแอดนะคะ มาหาซื้อก่อนว่าสิมีบ่ย้านมันบ่มีของล็อกกี้แต่ถ้าได้ใส่ของล็อกกี้มันจะดีเป็นของมันนะคะ ตัวที่มันหักมันเป็นแหนบดีกาเอามาใส่ แต่เราบ่รู้นะคะว่าราคาเท่าใดตอนนี้ตีเล็กกำลังสิลงไปเบิ่งไปถามเบิ่งว่ามีบ่มีบ่ตี๋
ก็จะเอานี่ตัว
มีบ่
เออก็ไปเอานี่ตัวเลือกว่าก็มีแต่ซ้ำกันนั่นล่ะเหมือนกันหมด
มันก็บ่คือกันเบิดสิ ถอดโล่ตัวไหนก็ได้
เออสั่น
ได้ตัวแล้ว นี่เลยพี่น้องอยากได้แบบใด แวะมาได้
นี่โต๊ะเขานี่
ช่างแอดฮะ
นี่นะโต๊ะเขาเลย
ตัวใดที่ของเฮาหักซี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ที่มันหักสองตัวพร้อมกัน
นะ นี่ครับสองตัวบนนี่
เอามันเป็นไปได้จั่งใดเอาเราบ่ได้ขับแรงนำไม่ได้แบกด้วย มันก็คงจะหมดอายุขัยของมันเนาะ
แม่นแล้ว
บางเขาเจ้าว่าแม่นแล้วใส่หลายแบกหนักโดดหลุมแต่ในความเป็นจริงวุ้นอยู่ด้วยวุ้นก็เลยมีพยานนะคะคือเราไปช้ามากขับไปช้าๆแล้วก็บ่ได้โดดหลุมเลยดังปังบักแฮงเลยนี่คือประสบการณ์ผู้ลางคนเพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่าเอ้ยแบกก็หนักขับก็ซิ่งว่าซั่นมันบ่แม่นเด้อพี่น้องบางเทื่อการที่แหนบหักบ่จำเป็นต้องหนักอันนี้เกิดจากประสบการณ์จริงหักก็หักสองตัวอีกต่างหากตอนนี้เราได้ตัวแล้ว
เรา เอาไปเพื่อไว้เลยเนาะ
เพื่อแบบใด
เพื่อเอาไปยกไปทั้งสามเลยหนึ่งสองสาม
เขาว่ามันบ่ดีเดะ
เป็นอย่างบ่ดี
มันบ่แม่นแนวซื้อไปเพื่อ
ฮะ
มันบ่แม่นแนวซื้อไปเพื่อมันวัดขนาดยังความยาวอ่ะ
นี่ละกระโตมันเลยล่ะมาใหม่นะจ๊ะ
เห็นกองอยู่นี่บ่แม่นเศษเหล็กเด้พี่น้อง
มันก็มีตัวกิ้วตัวบ่กิ้วเด้
กิ้วคือกันเบิดนะ ที่มันมีแค่สองตัว
มันมีสองตัว
แล้วผมไม่ได้เสริมเนี่ย
เออ แต่ก็แล่นได้
ก็แล่นได้มา 3 ปีเลย เปลี่ยนอยู่นี่นะ
อ้าว ช่างถอดให้
ตัวบนมันคือเงา
หืม ไง
ตัวนี้มันคือเงากว่าเขา
เงาเนี่ยมันตัวรับนี่ รับน็อตหมดเลย
แสดงว่าของผมเนี่ยมันมีแค่สองตัว
จ้ะ
พี่น้อง เบิ่งแหนบแล้วหันมาทางนี้มาพ้อร็อกกี้
เออ
ตีเล็กว่าเอาอีกจักคันบ่พะนะ โสดเด้อพี่น้อง คันนี้โสด คันนี้ยังโสดนะจ๊ะ โอ้ ช่างแอด
เปิดอยู่เท่าไหร่นี่เจ๊
ก็ 750,000 จ้า ต่อรองได้
75
โอ้
นี่เป็นราคามาตรฐาน
แม่น ราคานี่ก็
โอเคอยู่แล้ว
75 ต่อรองได้ว่าซั่นเจ๊ว่า
ท็อปด้วยนะเนี่ย มาดูรถได้ที่อู่ช่างแอด
ผู้ใดอยากได้มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อยู่อู่ช่างแอดนะคะ สี่แยกทางผ่าน เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทร ขายแหนบ ขายรถดำ นี่เลยจ้า น้อง ได้โตแล้ว แบบบ่ต้องถอดเลย สรุปอัน ตอนซื้อนี่ว่าของอิหยังก่อ ตอนใส่มา
เมกา
ตอนใส่มาเขาว่าเมกา บัดพอแต่อันเบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่น
ร้านนี้เขาชำนาญเรื่องแหนบนะ
เจ๊เราเว้าบ่มีผิดพลาดเลยเจ๊ เถียงเราบ่ได้เด้ เอา หยอกปานฮู้จักกันเถอะละกลับบ้านเด้ เอา ได้ตัวแล้ว เท่าใดก่อ
ตัวละพัน
ตัวละ 1,500 นะคะทุกคน
3,000 บาท ตัวละ 1,500 อันนี้แถม
โอ้ เจ๊ใจดีแต่ว่า
นี่แถม
เจ๊แถมด้วยนะคะ
นี่แหละ รถแรกแจกแถม
เอา
อู่ช่างแอด มาให้เจ๊เลย
พี่น้องยังโสดเด้อคันนี้ เอาเงินไปจ่ายเจ๊ก่อน 3,000 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชคดีมีชัย
จ้า
ไปก่อนเจ๊ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปพี่น้อง เสียเงินแล้ว ได้โตแล้ว ไปฮอดบ้านก็จับนำเลย สรุปเฮาคาดผิดแม่นบ่
ฮะ
สรุปว่าเฮาคิดผิดแม่นบ่ ไปพี่น้อง ได้โตแล้วก็กลับบ้าน ไปพ้อกันคลิปหน้า ผู้ใดอยากได้รถนะคะ ก็ตามเบอร์โทรก็ตามในคลิปเด้อพี่น้อง อู่ช่างแอดนะ แหนบก็ขาย รถก็ต่อขายนะคะ ไปแล้วพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ